หลังนางเอกเคลิ้มจนเผลอจูบกับพระเอกพอเธอเรียกสติได้ก็บ่นกับตัวเองว่าทำอะไรลงไปเนี่ยและวิ่งกลับบ้านไปเลยพระเอกตามมาโทรหานางเอกแต่เธอก็ไม่ยอมรับสายของเขา เมื่อแม่กับยายมาถามว่านางเอกเป็นอะไรเธอก็ได้แต่บ่นว่าใช้ชีวิตตามกระแสน้ำไปแล้ว วันต่อมานางเอกก็เล่าเรื่องที่จูบกับพระเอกให้นักเขียนวังฟังด้วยนักเขียนก็ถามว่าชอบพระเอกเหรอนางเอกก็ตอบว่านิดหน่อยนักเขียนไม่แปลกใจอะไรเพราะพระเอกทั้งหล่อและมีความสามารถขนาดนั้นสนับสนุนนางเอกเต็มที่และคิดว่ามันก็คงดีกับลูกไม่น้อยถ้านางเอกได้ลงเอยกับพ่อของลูกจริงๆพระเอกไปจัดการเรื่องหย่ากับมารีที่ศาลอย่างเสร็จสมบูรณ์ มารีกลับมาบ่นกับแม่ว่าทุกอย่างคงจบแล้วจริงๆแต่แม่ก็บอกว่ายังมีทางรอดอยู่ตราบใดที่พระเอกไม่ได้มีสาวคนใหม่ก็ใช้เสน่ห์ที่มียั่วยวนเขาอีกครั้งยังไงผู้ชายก็แพ้ความสวยของผู้หญิงเขาต้องกลับมาแน่ต่อมาคุณนักเขียนก็ลากนางเอกมาพบพระเอกจนได้นางเอกก็อายๆรีบขอโทษเขาเรื่องที่เสียมารยาทไปเมื่อวันก่อนพระเอกบอกว่ามันไม่ใช่ความฝันครับนางเอกแก้ตัวว่าเพราะกำลังท้องอยู่เป็นเพราะฮอร์โมนแน่ๆแต่แล้วพระเอกก็พูดออกมาว่าผมชอบคุณสารภาพว่าชอบมากขึ้นเรื่อยๆแต่กลัวว่าจะทำให้เธอรู้สึกอึดอัดเลยไม่กล้าบอกเขาคิดเสมอว่าชะตาจะต้องลิขิตใครสักคนให้เกิดมาคู่กับเขาและคิดว่าคนคนนั้นก็คือคุณ นางเอกบอกว่ารู้สึกเหมือนฝันเลยตอนนี้ฝันอยู่หรือเปล่าพระเอกยืนยันว่าไม่ใช่ความฝันและจะพิสูจน์ให้ดูด้วยการจะเข้าไปจูบนางเอกแต่ก็มีสายโทรเข้ามาซะก่อนซึ่งลูกน้องรายงานว่าตำรวจมาที่โรงพยาบาลอีกแล้ว คังแจพาหมอรุ่นเก่าคนหนึ่งมาด้วยและบอกว่าที่นี่อาจเป็นที่ผลิตยา แต่หมอคนนั้นก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ พระเอกตามมาและขอให้คังแจหยุดขุดคุยสักทีและถามว่าที่นี่มันเกี่ยวอะไรกับประธานคิมกันประธานคิมคือใครกันแน่มารีแอบได้ยินจึงได้เข้ามาถามด้วย คังแจจึงได้ถามว่าเธอเคยได้ยินชื่อนี้ไหมมารีก็ตอบว่าไม่เคยทั้งที่เคยได้ยินจากโนมันชอนมาว่าประธานคิมคือพ่อค้ายารายใหญ่ ตกค่ำพระเอกก็มาหานางเอกที่บ้านและถามเธอตรงๆว่าเราชอบพอกันใช่ไหมแถมจับมือเธอด้วยนางเอกก็ตอบว่าคงเป็นแบบนั้นพระเอกเลยขอเป็นแฟนกับนางเอกแต่นางเอกก็บอกว่าขอเวลาคิดอีกหน่อยพระเอกก็ยอมและบอกว่าปล่อยให้มันค่อยเป็นค่อยไปและจะรอคำตอบจากนางเอก รุ่งเช้านางเอกมาเตรียมตัวประชุมแต่เช้าและเจอพระเอกที่นั่นพระเอกก็เข้ามาขอเรียกนางเอกว่าอูรีแทนที่จะเรียกว่าคุณนักเขียนเหมือนเดิมเพราะตอนนี้ก็ชอบนางเอกมาก มารีดันไม่ได้ยินเข้าพอดีเมื่อรู้ว่าพระเอกชอบนางเอกเธอก็รับเรื่องนี้ไม่ได้และคิดว่าพระเอกโกหกพระเอกพามารีมาคุยกันและบอกว่าเขาชอบนางเอกจริงๆพร้อมเตือนมารีไม่ให้ไปยุ่งกับนางเอกเพราะเธอไม่มีสิทธิ์อะไรอีกแล้วมารีแทบประสาทเสียเพราะเรื่องนี้รับไม่ได้จนถึงขั้นเป็นลมล้มพับไปเลย เมื่อมารีกลับมาบ้านก็บอกข่าวกับแม่ว่าพระเอกมีสาวคนใหม่แล้วซึ่งก็คือผู้หญิงที่ท้องลูกของเขามารีชวนแม่ยอมแพ้กันแต่แม่ก็ไม่ยอมแถมบอกให้มารีไปกระชากนางเอกมาตบซะฉาดด้วยมารีบอกว่าเธอไม่ทำแบบนั้นหรอก แม่เลยจะหาวิธีใหม่มารีก็บอกให้แม่เลิกบังคับกะเกณฑ์อะไรได้แล้ว แต่แม่ก็คิดแผนกำจัดลูกของนางเอกเพราะถ้าไม่มีเด็กพระเอกกับนางเอกก็คงไม่คบกันต่อโอ้ยแม่จะร้ายไปไหนเนี่ย ต่อมามารีก็เอาเรื่องที่พระเอกคบกับนางเอกมาเล่าให้กับคังแจฟัง คังแจบอกว่ามันก็เกิดขึ้นจนได้ มารีถามว่าจะปล่อยพวกเขาไปเหรอ คังแจบอกว่าเขาไม่มีทางเลือกจะทำอะไรได้ มารีคิดว่าพวกเขาไม่ได้รักกันจริงๆ แต่แค่สับสนเพราะเรื่องลูก ยังไงก็ไปกันไม่รอด ควรจะหยุดพวกเขา คังแจบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรพวกนี้ได้แล้ว และเตือนมารีว่าอย่าไปทำอะไรให้นางเอกเครียดก็แล้วกัน มารีหยิบขวดยาขึ้นมาและคิดจะทำตามแผนที่แม่บอกไว้ แอบใส่ให้นางเอกดื่ม หลังจากนั้นมารีก็นัดนางเอกออกมาเจอกัน และพูดจาให้นางเอกเห็นใจที่ต้องตกอยู่ในสภาพนี้ และบอกให้นางเอกกลับไปอยู่จุดเดิมดีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างพระเอกมันไม่ใช่ความรัก แต่แค่สับสนเรื่องลูก ขอให้ทั้งคู่อย่าคบกันอีกเลย นางเอกเลยโต้ตอบกลับไปว่าเธอไม่ใช่เมียน้อยที่ไปทำลายชีวิตคู่ของใคร มารีไม่มีสิทธิ์อะไรมาสั่งด้วย นางเอกจะลุกขึ้นเดินออกไป มารีเลยขอให้พูดกันดีๆก่อน นางเอกหงุดหงิดใจมากและบ่นว่าเดิมทีก็อยากจะยกลูกให้อยู่แล้ว แต่เพราะมารีเป็นคนโกหกเลยให้ไม่ได้ นางเอกทำท่าจะดื่มน้ำที่มารีแอบใส่ยาไว้ แต่พระเอกก็มาพอดี พระเอกถามมารีว่ามาทำอะไรที่นี่ และขอให้เธออย่าพูดอะไรที่ทำให้นางเอกต้องคิดมากอีก เพราะตอนนี้นางเอกกำลังท้องอยู่ ถ้ามีอะไรก็คุยกับเขาคนเดียวก็พอ ถือซะว่าเห็นแก่เด็กเถอะ นางเอกจะดื่มน้ำ แต่มารีก็คิดได้และรู้สึกสำนึกผิด จึงได้แย่งน้ำมาและสาดหน้านางเอกแทน พระเอกขอโทษนางเอกเรื่องของมารี และเขาก็รู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุเรื่องวุ่นวายพวกนี้ มารีกลับมาบอกแม่ว่าเธอทำไม่ได้ เพราะนั่นเป็นลูกของพระเอก สงสารเขาเพราะเขามีลูกไม่ได้อีกแล้ว แม่จึงได้ถามว่ารักพระเอกจริงๆหรอ มารีก็ตอบว่าไม่รู้ แค่ไม่ชอบที่นางเอกท้องแบบนี้ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก พระเอกต้องเสียใจมากแน่ๆ แม่เลยด่าว่าเธอชอบพระเอกจริงๆตั้งแต่แรก แล้วไปหลอกเขาทำไม มารีบอกว่าเด็กคนนั้นอาจจะเป็นลูกของเธอก็ได้ และเสียใจที่แม่บังคับให้เธอทำเรื่องแบบนี้ ซองอินมาหาพระเอก พอรู้เรื่องที่พระเอกชอบพอกับนางเอก เขาสนับสนุนพระเอกเต็มที่ เพราะรู้สึกถูกชะตากับพระเอกตั้งแต่แรก เมื่อพ่อพระเอกมาได้ยินเขาก็ดีใจมากที่พระเอกเข้ากันได้ดีกับแม่ของเด็ก และเมื่อรู้ว่าจะดองกัน พ่อพระเอกเลยถูกใจใหญ่ รีบบอกให้ทั้งคู่นั้นแต่งงานกันเร็วๆ แต่พระเอกก็บอกกับพ่อทั้งสองไปว่าปล่อยให้มันค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่า เมื่อแม่รู้เรื่องของนางเอกจากซองอินก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ส่วนยายดีใจมากเพราะยายแอบเชียร์พระเอกกับนางเอกมานานแล้ว แม่ถามว่าที่ทำแบบนี้เพราะพระเอกเป็นพ่อของเด็กเหรอ นางเอกยืนยันว่าเป็นความรู้สึกของเธอจริงๆ และจะซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย แม่ถามว่าคังแจรู้เรื่องหรือยัง และเลิกกับคังแจจริงๆแล้วเหรอ นางเอกก็บอกว่าจะไปบอกเขาด้วยตัวเอง ต่อมารุ่นน้องขอให้คังแจหยุดสืบเรื่องประธานคิมเถอะ เพราะมันไม่มีอะไรคืบหน้า แต่คังแจก็ไม่ยอมหยุดและยังคงตามสืบคนเดียวต่อ เขาไปสืบที่ไซต์งานก่อสร้าง และถามหาคนที่เคยทำงานที่ศูนย์ศัลยกรรมของโรงพยาบาลการแพทย์ไดมอนด์ คังแจแอบเข้าไปในห้องทำงานของคนงานเพื่อหาข้อมูล แต่ก็ถูกใครบางคนแอบตีจนสลบไป คังแจตื่นขึ้นมาอีกทีที่โรงพยาบาลโดยมีรุ่นน้องคอยดูแลอยู่ ซึ่งเธอได้รับเรื่องว่าที่ไซต์งานก่อสร้างจับขโมยได้คังแจขอให้สืบเรื่องนี้กันต่อแต่รุ่นน้องก็รู้สึกเป็นห่วงคังแจมากกลัวเขาจะได้รับอันตราย เมื่อนางเอกมาเยี่ยมคังแจรุ่นน้องเลยขอตัวออกไปก่อน นางเอกมาเพราะโรงพยาบาลโทรไปหาคังแจยังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์โทรฉุกเฉินนั่นเองคังแจรีบขอโทษที่ลืมเปลี่ยนนางเอกขอให้เขาระวังตัวบ้างอย่าให้บาดเจ็บอีกคังแจเลยถามสารทุกข์สุขดิบของนางเอก และได้รู้ว่าเธอสบายดีนางเอกอยากจะบอกเรื่องที่คบกับพระเอกแล้วแต่คิดว่าวันนี้ไม่เหมาะเลยยังไม่ได้บอกคังแจ ก่อนนางเอกจะไปคังแจก็บอกว่าตอนนี้มีเพียงอย่างเดียวที่ทำให้นางเอกได้ก็คือขอให้เธอมีความสุขไม่ต้องห่วงฉันถ้าเธอมีคนที่ชอบก็คบกับเขาได้เลยโอ้ยยิ่งสงสารพี่คังแจจริงๆ ต่อมาคุณนักเขียนก็ลากนางเอกออกไปเที่ยวสูดอากาศข้างนอกที่คังวอน เพราะทีมงานไปถ่ายทำที่นั่นนางเอกกับคุณนักเขียนเดินเล่นถ่ายรูปกันซะสนุกหลังจากนั้นคุณนักเขียนก็บอกว่าตอนนี้ได้เจอกับใครบางคนและอยากปล่อยให้นางเอกได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวบ้างนางเอกยืนมองทะเลแสนงามที่เคยจูบกับพระเอกแล้วพระเอกก็ขับรถสุดหรูผ่านมาพอดีพร้อมทั้งแวะทักทายเธอว่าบังเอิญผ่านมาทางนี้เห็นอะไรเหลืองๆน่ารักน่ารักอยู่จึงได้ขับรถมาดูคิดว่าต้องเป็นนางเอกแน่ๆหลังจากนั้นพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าเขามีประชุมตอนเย็นแถวนี้ และน่าทึ่งมากที่บังเอิญมาเจอนางเอกที่นี่นางเอกพูดถึงเรื่องที่เคยเจอพระเอกที่นี่มาแล้วครั้งหนึ่งและจูบนั้นก็เป็นจูบแรกของเธอด้วยพระเอกรู้สึกตกใจเล็กน้อยและแซวว่าจูบแรกของนางเอกมาช้าไปหน่อยนะ นางเอกยังเล่าอีกว่าวันรุ่งขึ้นยังนัดเจอกับพระเอกด้วยพระเอกถามว่าทำไมไม่มาล่ะ เธอก็ตอบว่ามานะแต่เห็นเขาจูบอยู่กับสาวอื่น พระเอกถึงกับแถไม่ถูกเลยและบอกไปว่าคงเป็นแฟนเก่าบังเอิญเจอกันก็เลยมีเยื่อใยเผลอกันจูบอะไรแบบนี้ จากนั้นก็ยอมรับว่าตอนนั้นเพิ่งกลับจากอเมริกาได้ไม่นานเขาก็เป็นคนประเภทนั้นแหละนางเอกหัวเราะและไม่ได้ถือสาเพราะมันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว ด้านคังใจกับรุ่นน้องยืนคุยกันเรื่องโนมันซอนที่น่าจะเป็นคนสร้างห้องลับนั้นขึ้นแต่พอหัวหน้ามาคังใจกับรุ่นน้องก็รีบปิดข้อมูลทันทีทำเหมือนไม่มีอะไร หัวหน้าใช้ทั้งคู่ไปสืบเรื่องของจิโกจีนที่ที่ไปก่อเรื่องที่ร้านคาราโอเกะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอินชอน เมื่อคังแจไปที่โรงพยาบาลก็พบว่าจิโกคนนั้นหนีไปแล้วตั้งแต่ทำแผลเสร็จ คังแจขอดูกล้องวงจรปิดพยาบาลก็บอกว่าเขาเพิ่งทำศัลยกรรมมาพันแผลเต็มหน้าเลย แถมยังทิ้งกระเป๋าไว้ใบหนึ่งอีกด้วย คังแจจำกระเป๋าใบนี้ได้ซึ่งเหมือนกับที่ชายปริศนาถือคนที่หายไปในโรงพยาบาลของพระเอกเลย รุ่นน้องเห็นของในกระเป๋าไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยคิดว่าหรือชายคนนั้นจะมาทำศัลยกรรมจริงๆไม่ได้ขนยาอะไรอย่างที่คิดเอาไว้คังแจคิดบางอย่างขึ้นมาได้ว่าประธานคิมทำอะไรกันแน่และทำไมต้องเจาะจงที่โรงพยาบาลของพระเอกเพราะสิ่งที่เขาทำไม่สามารถทำที่โรงพยาบาลทั่วไปได้ ด้านพระเอกกับนางเอกก็เดินคุยเล่นกันเรื่อยๆพระเอกชวนนางเอกขึ้นไปที่ห้องของเขากันจะได้กินมื้อเย็นและคุยกันให้เต็มที่นางเอกบอกว่าเมื่อก่อนพระเอกก็เคยชวนเธอแบบนี้แล้วก็บอกกับพระเอกไปตามตรงว่าต้องรักษาพรหมจรรย์ไว้ก่อนแต่งงานซึ่งเรื่องนี้พระเอกก็ไม่รู้มาก่อนเมื่อรู้ก็รู้สึกตกใจนิดหน่อยที่นางเอกต้องมาอุ้มท้องแบบนี้และทำให้ทุกอย่างในชีวิตของเธอผิดแผนไปหมด ต่อมาหัวหน้าก็รู้เรื่องที่คังแจแอบสืบอยู่คังแจรู้แล้วว่าประธานคิมน่าจะใช้ห้องลับนี้เป็นที่ศัลยกรรมให้กับพวกคนร้ายหนีคดีต่างๆซึ่งคงทำรายได้มหาศาลมากกว่าค้ายาซะอีกเมื่อคนร้ายทำหน้าใหม่ก็ไม่สามารถโดนจับได้เพราะตำรวจหาพวกเขาไม่เจอพวกนั้นเลยหายไปอย่างไร้ร่องรอย คังแจคิดว่าต้องหารายชื่อให้ได้ว่ามีคนร้ายกี่คนที่มาศัลยกรรมที่นี่จะได้ตามจับถูกรุ่นน้องบอกว่าทางโรงพยาบาลต้องมีข้อมูลรูปก่อนทำและหลังทำเก็บไว้แน่ทั้งหมดจึงวางแผนสืบเรื่องนี้กัน ด้านพระเอกก็ทำตัวไม่ค่อยถูกรู้สึกผิดกับนางเอกทั้งเรื่องเมื่อก่อนและตอนนี้แต่นางเอกก็บอกว่าเธอไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยอะไรแบบนั้นและถามว่าการที่เธอถือพรหมจรรย์ทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือเปล่าพระเอกบอกว่าเรื่องที่นางเอกเก็บเด็กเอาไว้ทั้งที่ตั้งใจจะแต่งงานนั่นยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าไม่คู่ควรที่จะชอบนางเอกเลย พระเอกมอบจดหมายให้นางเอกและบอกให้เธอกลับไปพักผ่อนนางเอกมานั่งอ่านจดหมายที่พระเอกเขียนว่าเวลาที่ได้อยู่กับคุณคุณทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้นคุณกับลูกทำให้ผมเป็นคนดีขึ้นรู้สึกขอบคุณจากหัวใจจริงๆ ตกค่ำพระเอกก็อาสามาส่งนางเอกที่บ้านนางเอกได้รับข้อความว่าชนะการประกวดนิทานสำหรับเด็กซึ่งเธอก็ดีใจมากและบอกกับพระเอกว่าสงสัยจะโชคช่วยแต่พระเอกบอกว่าเพราะนางเอกพยายามตาหากผลของมันจึงได้เกิดขึ้นซึ่งก็เป็นพระเอกนี่แหละที่คอยช่วยเหลือนางเอกอยู่ลับๆทั้งเรื่องประกวดนิทานและเรื่องบังเอิญพบนางเอกพระเอกไปขอให้ทีมงานกองถ่ายพานักเขียนไปด้วยและไปหานักเขียนวังเพื่อถามว่านางเอกอยู่ที่ไหนและไปเจอนางเอกที่ทะเลคังวอน ก่อนนางเอกจะเข้าบ้านก็วิ่งกลับมาจะจูบพระเอกแต่พลาดไปกอดกับเขา เธอรู้สึกว่านี่ช่างเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากพระเอกก็บอกว่าทุกอย่างต้องดีขึ้นเรื่อยๆมารีเคลี้ยงสร้อยคอที่โนมันชอนให้ไว้ทิ้งเพราะคิดว่ามันเป็นโชคร้ายแต่เมื่อสร้อยคอแตกมารีกับแม่ก็พบแฟลชไดรฟ์ที่มีข้อมูลรายชื่อรูปภาพคนร้ายที่มาศัลยกรรมมากมาย มารีคิดว่านี่ต้องเกี่ยวข้องกับประธานคิมแน่ๆ และที่โนมันชอนตายเพราะคงโดนฆ่าปิดปากเรื่องนี้เขารู้ตัวว่าไม่รอดจึงเอารายชื่อนี้มาไว้ที่เธอโรงพยาบาลของพ่อพระเอกเป็นที่ฟอกตัวตนให้กับอาชญากรเพื่อแลกกับเงินก้อนใหญ่นั่นเอง มารีจะเอารายชื่อพวกนี้ไปทิ้งแต่แม่ก็ไม่เห็นด้วยและบอกให้เอาข้อมูลไปไว้ที่นางเอกมารีไม่อยากทำแบบนั้นเพราะไม่อยากให้เด็กเป็นอันตรายไปด้วย แต่แม่ก็ยกเหตุผลมาอ้างว่าตัวเองนั้นต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะมารีจะไม่คิดช่วยแม่หรือไง แม่เกลี้ยกล่อมแม่มารีทำตามแผนและบอกว่าแค่เอาไปขู่นางเอกเท่านั้นประธานคิมคงไม่ฆ่าใครโดยไร้เหตุผลหรอกและคงไม่ทำร้ายเด็กด้วย อีกอย่างถ้านางเอกรู้เรื่องโรงพยาบาลเขารู้ว่าพระเอกเป็นคนอันตรายเธอจะกลัวเขาจนไม่กล้าคบต่อไปแน่แค่ทำให้พวกเขาเลิกกันเท่านั้น ต่อมาระหว่างที่นางเอกนอนหลับอยู่ก็มีคนร้ายเข้ามาในบ้านเหมือนกำลังหาอะไรสักอย่างนางเอกรู้สึกตัวขึ้นมาคนร้ายก็ถามว่าสร้อยคออยู่ที่ไหน และเอามีดจะทำร้ายนางเอกด้วย